สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ เอสยูอาร์ แทรกเตอร์ สกลนครครับนะ สินค้าเข้าใหม่ครับหนึ่งรายการ นะเพิ่งเข้าใหม่ๆ ร้อนๆ สดๆ เลยนะครับ คันนี้โครงเป็นของเอกพาณิชย์ครับผมนะ เป็นรุ่นใหม่เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าชอปเปอร์นะ หน้าชอปเปอร์นะล้อหน้าเป็นแม็กนะครับผมนะ เป็นของเอกพาณิชย์ครับ เอกพาณิชย์เครื่อง APN นะ คันนี้สตาร์ทมือได้นะครับผมนะ เปิดที่ 9,900 บาทครับ 9,900 บาทนะ นี่สวยๆครับ แซดซีก็สวยๆนะ แซดซีก็สวยๆนะครับผมนะ หลังคาขาดตรงนี้นิดนึง ครับ สวยๆเลยฮะ สวยๆเลยสวยๆเลย รถคันนี้พร้อมใช้ครับ ไม่ต้องเข้าอู่ชุมพลการช่างนะ พร้อมใช้แล้วครับ ขายตามสภาพไปเลยนะ สวยๆนะครับ ไม่ผุนะ แบบโครเมียมนะครับนะ ถ้าในช่องอื่นก็คันนี้ก็ ประมาณ12,000 13,000นะครับนะ แต่ว่าที่ เอสยูอาร์ แทรกเตอร์ นะครับ ที่เดียวนะครับ 9,900 บาทนะ รถอยู่อำเภอโพนนาแก้วครับ จังหวัดสกลนครนะครับ สวยนะครับนะ ไม่มีสนิมนะ นี่เป็น ฝุ่นนะครับ เป็นฝุ่นเป็นดินนะครับนะ นี่ คันนี้ ไม่ถึงหมื่นครับ 9,900 บาทนะ APN นะครับ เอกพาณิชย์อุดร สวยนะครับนี่นะ ถังน้ำมันเป็นชอปเปอร์นะครับ ไฟหน้า ครับล้อแม็กนะ หน้าเป็นล้อแม็กนะครับ สตาร์ทมือ สตาร์ทมือสตาร์ทมือ แต่ว่าสตาร์ทมือนี่ต้อง ซื้อแบตเตอรี่ใส่นะครับ ตอนนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับผมนะ รถอยู่อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร นี่สวยๆเลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วครับ เป็นรุ่นใหม่รุ่นปัจจุบันแล้วนะ สวยๆเลยครับนะ นี่เครื่องเป็น APN นะ เอกพาณิชย์อุดร ถังน้ำมัน สวยๆเลยครับผมนะ ขี้เหร่ทีเดียวนะครับเนี่ยหลังคาขาดตรงนั้นแหละนะ 9,900 บาท 9,900 บาทนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ รถพร้อมใช้ครับผม รถสวยครับ รถสวยพร้อมใช้ครับ อยู่โพนนาแก้วสกลนครครับนะ นี่สวยๆเลยนะ ไม่ถึงหมื่นครับ ไม่ถึงหมื่น ไม่ถึงหมื่น นี่เลย นี่เลย ครับ สวย อ่ะ โอเคนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เก็บมาฝากแฟนคลับ FC นะครับ เอสยูอาร์ แทรกเตอร์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม